ในห้องเก็บของเก่าๆของบ้านที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น ผมเองพบกล่องไม้เก่าคล่ำคล้า ภายในมีแผนที่เก่าแก่ถูกม้วนพันอยู่ด้วยเชือกหนัง ทำให้นึกถึงคุณปู่ที่ล่วงลับไปนานแล้ว ได้เคยเล่าเรื่องราวของศาลเจ้าโบราณที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึก โดยที่ศาลเจ้าโบราณนั้นมีพลังลี้ลับบางอย่างที่ว่ากันว่าสามารถเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกได้เลย และเห็นว่ายังมีคำสาปสำหรับผู้ที่พยายามจะเข้าไปทำลายศาลเจ้าโบราณนั้นด้วย แต่วันนี้ผมตัดสินใจที่จะตามรอยเรื่องราวที่ปู่เคยเล่าให้ฟังไว้แล้วครับ ผมและทีมงานออกเดินทางด้วยความหวังว่า จะพบศาลเจ้าโบราณที่ปู่เคยเล่าให้ฟังไว้สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่การเดินทางของเราก็ต้องเจอกับการต่อสู้กับธรรมชาติ ซึ่งป่าก็เป็นป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อย โอบล้อมไว้ทุกด้าน ทำให้เดินทางด้วยความยากลำบากมาก แถมยังมีเสียงกระซิบที่แผ่วเบาดังมาโดยไม่ทราบทิศทาง ราวกับว่าป่านี้มีชีวิต ความหวาดกลัวและความลึกลับ ทำให้เราต้องเดินทางต่อไปด้วยความระมัดระวังทุกฝีก้าว ยิ่งเราเดินเข้าป่าไปลึกๆ หมอกที่หนาทึบก็ยิ่งปกคลุม ทำให้มองไม่เห็นทางข้างหน้า แล้วจู่ๆก็มีเงาลึกลับติดตามเรามา ทำให้ทีมงานของเราส่วนมากต้องหวาดกลัว มีช่วงหนึ่งที่พวกเราคิดว่าอาจต้องยอมแพ้และเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า แต่ความอยากรู้อยากเห็นของพวกเรามีมากกว่า ทำให้เราเดินทางเพื่อค้นหาศาลเจ้าโบราณนั้นต่อไป เมื่อเราเดินทางไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้จุดหมายปลายทาง และคิดกันว่าหรือเราจะยุติการเดินทางเพียงเท่านี้ดี แต่ทันใดนั้นเอง พวกเราก็ได้เจอกับหุบเขาที่ซ่อนตัวอยู่ มองเหนือศีรษะขึ้นไปก็เป็นท้องฟ้าสีครามที่หมอกไม่สามารถปกคลุมถึงได้ และตรงกลางหุบเขานั้นมีศาลเจ้าโบราณตั้งอยู่อย่างสง่างาม รอบๆศาลเจ้าเต็มไปด้วยรูปปั้น และข้อความโบราณที่บอกเล่าเรื่องราว คำสาป และพลังวิเศษลี้ลับ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกทั้งโลกได้เลย ที่ศาลเจ้าโบราณนั้น เราได้พบกับห้องลับที่เก็บความลับต่างๆไว้ และรวมถึงพลังลี้ลับ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้เลย เวลาผ่านไปสักครู่ใหญ่ครู่ใหญ่ หลังจากที่พวกเรามีการถกเถียงกันอย่างยาวนานว่า เราจะจัดการหรือดำเนินการอย่างไรดี เราจะเปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นไปอย่างใจเรากันเองดีเลยดีไหม หรือให้โลกนี้มันดำเนินต่อไปตามวิถีของมันดี ท้ายที่สุดพวกเราตัดสินใจที่จะให้ทุกอย่างดำเนินไปตามวิถีของมัน ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปตามใจของพวกเรากันเอง และจะรักษาความลับนี้ไว้ ไม่แพร่งพรายความลับนี้ให้ไปตกอยู่ในมือของผู้ที่มีเจตนาไม่ดี และด้วยที่พวกเราก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนั่นเอง เป็นเหตุให้พวกเราจึงไม่โดนคำสาปของศาลเจ้าโบราณนั้นกันแต่อย่างไร และท้ายที่สุดนี้ จากการเดินทางในครั้งนี้ทำให้ผมพบว่าความหวังและความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หลายครั้งที่ความกลัวและความไม่แน่นอน พยายามฉุดดึงให้เรายอมจำนน แต่ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองและการมีทีมงานที่เชื่อมั่นในกันและกัน กับความเชื่อที่ว่าเรื่องราวที่เราตามหานั้นมีค่าพอที่จะเสี่ยง ทำให้เราสามารถก้าวข้ามความยากลำบากนั้นไปได้ แล้วคุณล่ะ มีความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเองแล้วหรือยัง?